ดูกันว่า ทำไม พระองค์จึงเปรียบการให้ทานเหมือนกับการรบ นักรบเนี่ยจะเป็นนักรบได้เนี่ยจะต้องมีการสละ ท่านสละอะไร ท่านสละความอาลัยในชีวิต พอท่านสละความอาลัยในชีวิตแล้ว ท่านก็สามารถที่จะออกรบได้ฉันใด ทายกทายิกาก็เหมือนกันนะญาติโยมก็ต้องมีการสละเหมือนกัน สละอะไร สละความอาลัยในโภคะ เมื่อทายกทายิกาทั้งหลายเนี่ยสละความอาลัยในโภคะได้แล้ว ก็สามารถที่จะให้ทาน ได้เหมือนกันนะญาติโยมทั้งหลาย นักรบ ก็มีหน้าที่ที่จะรบเนาะกับศัตรู ข้าศึกเพื่อปกป้องบ้านเมืองบ้างเพื่อ ปกป้องชาวบ้านบ้างนะญาติโยมทั้งหลาย แล้วญาติโยมเนี่ยเวลาให้ทานนี่ จะไปรบกับใครทีนี้ ท่านก็บอกไว้ว่านะ การให้ทานก็เหมือนกันนะเป็นการประหาร ซึ่งกิเลสอย่างหนึ่งเนาะ ในพระพุทธศาสนาเนี่ย การประหารใหญ่ๆมีอยู่สามอย่างนะญาติโยมทั้งหลาย ท่านก็กล่าวไว้ว่าตทางคะประหารเนาะคือการประหารด้วยองค์ แล้วก็วิขำวิขำพนะประหารคือการประหารด้วยการข่มเนาะแล้วก็ สมุจเฉทประหารคือการประหารโดยเด็ดขาดเนาะ วิขำเอ่อตทางคะประหารเนี่ยประหารยังไงท่านบอกว่าประหารด้วยองค์ ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะญาติโยม อย่างเช่นกรณีที่ความตนีนี่ ก็อาศัย การให้ทานนะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ถ้าเป็นนักอภิธรรมนะนักศึกษาอภิธรรมท่านจะบอกว่า เป็นการละเป็นขณะขณะเนาะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลามหากุศลเกิดเนี่ยในชั้นกามภูมิคือชั้นของมนุษย์ของเราเนี่ย จะเกิดได้น้อยเนาะทีละขณะทีละขณะ เกิดได้ไม่เกิดมากสุดได้แค่เจ็ดขณะแล้วก็ดับไปอย่างนี้ ถ้าบุคคลได้เรียนวิถีมาคงจะเข้าใจเนาะแต่ว่าถ้าจะพูดง่ายๆโดยภาษาเราก็คือ ครั้งหนึ่งเนาะเวลาทำครั้งหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าขณะหนึ่ง เวลาให้ทานก็ ประหารกิเลสขณะหนึ่งเวลารักษาศีลก็ประหารกิเลสขณะหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นวิขำพนะนี่ก็จะเป็น ของอุปจาระเนาะสำหรับผู้ที่เจริญฌาน อุปจาระแล้วก็อัปปนา ท่านจะสามารถข่มกิเลสไว้ได้ ด้วยอำนาจของสมาธิ แล้วก็สมุจเฉทประหารเนาะอันนี้เป็นเรื่องของมรรคนะเพราะว่ามรรคเนี่ย ไปหน่วงเอาพระนิพพานมาเป็นอารมณ์ หลังจากนั้นกิเลสก็ไม่สามารถที่จะเกิดได้เลยนะญาติโยมคือไม่มีโอกาสที่จะเกิดเลย อุปมาเหมือนกับ การ เหมือนกับนักฟุตบอลเนาะเตะบอลนี่ พับสนามรบญาติโยมทั้งหลาย โดนพับสนามรบไปเรื่อยๆโดนฝ่ายตรงข้ามบุกไปเรื่อยๆพอหมดเวลาแล้วก็จบเลยญาติโยมไม่สามารถที่จะ บุกฝ่ายฝ่ายตรงข้ามได้นะ เพราะว่าโดนเขา โดนเขาบุกอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้ก็เหมือนกันเวลาเจริญวิปัสสนาเนาะท่านก็ละกิเลสมาเรื่อยมาเรื่อยพอถึงมรรควิถีนี่ก็ ละกิเลสอย่างเด็ดขาดก็จบเลยทีนี้เป่าลูกหวีดไม่มีการแก้ตัวแล้ว อันนี้ก็เป็นอุปมาเหมือนกับ การประหารกิเลสของมรรคเนาะ อันนี้ญาติโยมได้มาทำบุญวันนี้เนี่ย ก็ได้ชื่อว่าเป็นการ ละกิเลสอย่างหนึ่งเหมือนกัน ท่านก็บอกว่า ถึงนักรบจะมีมีน้อยเนาะ ก็ ชนะคนมากได้ เพราะอะไรเพราะว่า นักรบมีน้อยแต่ว่า สละความอาลัยในชีวิตแล้ว แต่ว่าคนหมู่มากเนี่ย ไม่สามารถที่จะสละอาลัยในชีวิตได้นะก็หวงแหนในชีวิตกลัวตาย ก็ไม่กล้ารบ ก็ไม่สามารถที่จะสู้กับนักรบได้ เหมือนกันกับ เครื่องไทยธรรมของญาติโยมถึงจะมีน้อย ก็สามารถที่จะ ชนะกิเลสหมู่มากได้อย่างเช่นกรณีของพราหมณ์ชื่อ เอกสาดก เห็นไหมที่ท่านว่า พอถึงปฐมยาม ก็มีความศรัทธาในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะนั้น จะให้ทาน แต่ว่าความตระหนี่พันดวง ก็เกิดขึ้น ศรัทธาเกิดขึ้นอีกหนึ่งดวง ความตระหนี่ก็เกิดขึ้นอีกพันดวง ศรัทธาเกิดขึ้นอีกหนึ่งดวง ความตระหนี่ก็เกิดขึ้นอีกพันดวงอย่างนี้ญาติโยมความตระหนี่เป็นไงเป็นพันเนาะแต่ว่าศรัทธา มีแค่ ดวงเดียว มีน้อยเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วท่านก็สามารถที่จะ ให้ทานโดยการให้ผ้าได้เนาะก็สามารถที่จะ ประหารหรือละกิเลส ที่มีหมู่มากตั้งพันดวงได้เนาะญาติโยมทั้งหลายอย่างนี้ท่านก็เรียกว่าถึงจะมีน้อยแต่ก็สามารถที่จะ ละกิเลส ที่มีหมู่มากได้ญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็ ผู้ให้ทานเนาะย่อม มีความสุขในโลกหน้า ก็เพราะว่าทานที่น้อยนั้น เหมือนกับนาง ราชธิดาราชธิดา เทวดาเนาะที่ว่า ก่อนจะเป็นเทวดานะ ได้ถวายข้าวตอกแด่ พระมหาพระมหากัสสปะ ถวายก็ถวายครั้งเดียวเนาะแต่ว่า เพราะอาศัยศรัทธาเนาะศรัทธาแก่พระพระมหากัสสปะ ก็ถวายข้าวตอกแค่ครั้งเดียว แล้วก็ถวายโดยความปาณีตเนาะ ถวายโดยความปาณีต ครั้งเดียว แล้วก็ระลึกถึงบ่อยๆกระทำความเลื่อมใส อยู่บ่อยๆพอพระมหากัสสปะไป นางก็โดนงูกัดเนาะแล้วก็ เกิดไปเป็นเทวดา อันนี้แหละท่านญาติโยมทั้งหลายท่านเรียกว่าถึงแม้ จะให้ทานเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเป็นสุขในโลกหน้าได้เพราะทานเล็กน้อยนั้น ก็วันนี้ก็เป็นธรรมะ เล็กๆน้อยๆเนาะ ถามว่าการฟังธรรมในครั้งนี้นี่ได้อะไรเนาะก็ได้รู้ว่าการให้ทานเนี่ย ก็เป็นการประหาร กิเลสอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่ให้ทานอย่างเดียว แล้วก็ยัง เป็นผู้ แก้วกล้าเนาะเป็นผู้แก้วกล้าเป็นผู้กล้าหาญ เป็นนักรบ แล้วก็ มีความสุขในโลกหน้าเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอสมมุติยุติการ กล่าวธรรมะ เล็กๆน้อยๆไว้แค่เพียงเท่านี้เนาะก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายนั้น มีอายุวรรณะสุขะภาละอายุก็ขอให้มีอายุยั่งยืนนานภาละ วรรณะขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส ภาละขอให้มี ภาละความสุขขอให้มีสุขะขอให้มีความสุขทั้งทางกายและทางใจภาละขอให้มีพาลานามัยเข้มแข็งแรง ขอให้มีปัญญารู้แจ้งในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ทุกคนทุกท่านเทอญ